บ้านหรือศาลาจีนมันเนี่ย เหี้ย โอ้โหอย่างโลก ว่าแล้วศาลาจีนนี่เองนี่ เฮ้ยแต่นี่สวยนี่สวยเฮ้ยไอ้ดุยมีแผนที่ด้วยเว้ย
เฮ้ยอู้แผนที่บ้านเขาเลยเว้ยพี่เฮ้ย
บ้านคนจีน โอ้มีพิพิธภัณฑ์วัวไข่ไก่โอ้แม่งรวมกันหมดเลย
กดคลิกตัวผมอะ ให้พี่ดุยบินไปอะ
แบบนึงขึ้นไม่ได้
ใช้มือเปล่าคลิกอะคลิกขวา
มือเปล่า
ไอ้ฟิล์ม
<laughs>
ครับพี่
มีบล็อกขาวอีกป่ะ
บินบิน
ไม่มีเลยพี่ไม่พอ
โอ้
นุกล้ามันกินมันจะกัดนะไม่ใช่
เนี่ยโอ้ย โอ้ย
บ้านใครนี่
ดูดิ
หมามันกินได้ไหมครับคนดูหมูหวานอะ บ้านใครวะ
เนี่ยเขาสร้างข้างบ้านเราอะ
วิ ดูดิ
ดูดิโอ้ยเหี้ย
บ้านใครวะ
โอ้ยพี่ดูดิ
เย็ดแมม สัตว์
ต้มสิบห้าอะไร
พื้นที่ใครอะดุย
พื้นที่ข้างๆบ้านบ้านเรา
สามตัวสูบฮะ ไอ้เหี้ยนี่ พ่อเอาไปสามตัวสูบ
คนอื่นสร้างบ้านสวยๆของ
โอ้ยเหี้ย
เออไปดูก่อนไปดูก่อน
เต็มจนเกมตันหมด ไอเอ มันสร้างเหมือนเพิ่งจะเริ่มเกม
เปิดเพลงเบาเบา
สวยว่ะ โอ้โห เอาง่ายสวยกว่าบ้านพวกเราเยอะเลยเอ็งว่าไงบ้าน้อง เอ้ย เอ็งว่าบ้านเราสวยกว่าป่ะเอ
สวยกว่าดิโอ้โหเขาอะไรมาเทียบอะ
เออ
ไอ้ขวดแล้วทำไมเราไม่ทำบ้านบนดินวะทำบ้านใต้ดินนี่มันปลอดภัยกว่าเหรอดุย
บ่อน้ำหน้าบ้านเอใช่บ่อน้ำที่พี่ใช้ล้างเท้าเทวดาไหมครับ
อืม
เขาไปดูบ้านไปเลย
ไม่รู้อะ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
มักง่าย
นนทกนนทกนนทก
บ่อน้ำหน้าบ้านเอใช่บ่อน้ำที่ พี่ใช้ล้างเทวดาเท้าเทวดาพ่อมึงอะ
พี่กดชิปลงดิเหมือนลงไฟเอ็มอะกดชิปอะ
ไปดูดิ
โอ้โห
ขึ้นไงวะเนี่ยดุย
พี่เขามีที่เขามีที่ไหว้อันนี้ด้วยนะ นี่นี่มานี่มานี่ดิ
ไหว้ลิงเหรอ เอ้ยที่บูชาไหม
คือเขามีนรกอยู่ใกล้ๆด้วยอะ เป็นบ้านใครวะไอ้เหี้ย
กูรู้แล้วไอ้เหี้ย
ระเบิดเลยระเบิดดิ
ฮะ <laughs>
อุ้ยระเบิดไม่เป็นไร
อะไรมันระเบิดได้เหรอมันวางวางไอ้นี่เปล่า
บ้านไม่ได้ล็อกไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยเปิดไม่ได้
อุ้ยเขาเขาเขามีไหว้ใครด้วยวะ
ไหนมาตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตามมาดิ เดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยโดดไปขี้หัววะขี้หัววะ มือเปล่าขี้ขวาเออ
ไหนที่ว่าไง
เนี่ย ที่ไหว้ที่ไหว้ไอ้เชี่ย
ผีเหรอวะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ประตูให้หน่อยครับโหลครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยตรงไหนวะเนี่ย คืออะไรวะ
เอา อุ้ยพี่เข้ามาดูดิ
เฮ้ย
นี่ ผมอยู่ในโปรเจกต์เขาผมอยู่ในโปรเจกต์เพื่อนเขา โอ้โหเฮ้ยแม่งอย่างสวยอ่ะ
คืออะไรวะ
ห้องเหมือนเขาเหมือนเขาทำให้เป็นห้อง enchant เฉยๆอ่ะ
อันนี้บ้านใครอ่ะคนดู
อ๋อนี่ไงบ้านที่พี่บอกว่าอยากกับสลัมอ่ะออกมาดูดิ
ฮะ
เออเนี่ยหลังเนี้ยพี่จำไม่ได้หรอเนี่ย เนี่ยโอ้โห
เออ
อ๋อเออเออ จัด
ไอ้นี่โอ้โหบ้านอย่างกับสลัมไอ้เหี้ยแล้วดูมันสร้างจริงบ้านสวยจังวะ
โอ้โห
จะรับสร้างบ้านไหมครับเฮีย รับเหมาก่อสร้างไหมครับ
เออสภาพบ้านมึงเย็นเฉียบไปก่อนเลย
<laughs> ตามก่อน
ไอ้เหี้ยบ้านนึกว่ารังหนูตอนแรกของมึงอ่ะ
แม่งมีบ้านพูลวิลล่าด้วยโอ้โห
เฮียใช้งานผมหนักเนาะ ตามทั้งวันทั้งคืน
โอ้ได้มาสิบสามอันด้วย โอ้ยเหี้ยมันสร้างเหรอวะเนี่ย อันนั้นบ้านพูลวิลล่าเหรอไอ้ดุย
เออโคตรสวยอ่ะ
โอ้พูลวิลล่าไม่ ไอ้เหี้ย
โหบ้านซากุระเราถ้าอันเก่าเขาไม่รีนะผมบอกเลยแบบนี้เลย
อืม บ้านบ้านใหญ่ของเขาซื้อร้อยคูณร้อยเหรอวะ อุ้ยคนดูสวยปะ โอ้โห
ถามจริงๆเลยนะ ที่ชอบจะล่อพี่นัทเมียคิงนี้เป็นคอนเทนต์หรือถ้าว่าได้ก็เอา
เกมได้อะไรไปอ่ะพี่
คอนเทนต์ครับคอนเทนต์ ที่สำคัญแม่งอยู่ใกล้บ้านเราด้วยนะไอ้สัตว์ ประตูโดเรมอน
ฮัลโหลมึงมาดูแถวบ้านกูเหรอดุย
ฮะ
อันนี้บ้านบ้านน้องบ้านน้องบ้านน้องอยู่แถวบ้านเราไง
น้องไหนนี่
กับน้องกูนี่ไง
น้อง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 ลาว
อ๋อ
น้องน้องพวกพวกกันนี่แหละเอาไว้แบบว่าคนฟาร์มฟาร์มเก่งพวกนี้
อ๋อ
ไหนไหนไอ้ดุ๋ยไอ้ไอ้ดุ๋ยมันทำดิบ้านมึงเล็กยังอ่ะ
เนี่ยกลับไปทำอยู่เนี่ย
โอ้มึงหาไอเอมึงมาอยู่กับไอ้ดุ๋ยเถอะนอนด้วยกันอะ โอ้ไอเฮียบ้านเฮียแม่งมีราวตาก
เดี๋ยวผมสร้าง
เนาะ
ผ้าด้วยไอเฮียกูคิดว่าราวตากผ้าอันนี้อะไรเนี่ย
เหรอ
ป้ายสีหรือเปล่า
ฮะ
ป้ายป้าย
โอ้เฮีย บ้านเฮียเหมือนหลังแบบ ผู้ซนกลุ่มน้อยอ่ะ ไอ้เฮียแล้วประตูบ้านหาไม่เจอเชื่อป่ะกูมาหาบ้านเฮียกูเคยวิ่งอ้อมไปรอบนึงอะประตูบ้านอยู่ตรงไหน เนี่ยกูวิ่งอย่างเงี้ยประตูบ้านอยู่ตรงไหนเพราะกูไม่เห็นตรงนี้ไง โอ้ไอ้เฮียแล้วแม่งล็อกด้วย <laughs> โอ้ยอยากเข้าไปเหลือเกินอะเฮียเอ้ย บ้านเฮียจะอะไรก็ไม่รู้หรอก โอ้ยหมู่บ้านโจรสลัด
ไอ้ไอออกมึงมึงว่างอยู่ใช่ไหม
ป่าพี่
มึงไปหาทำทางให้ให้พื้นบ้านมันสวยๆดิแบบเป็นทางแหละทุกทางอะทำให้มันสวยๆอะ ทำได้ไหม
โอ้โหไอ้ดุยมึงถามว่ามันทำได้ไหมมึงดูสภาพบ้านมันก่อนเนอะ ไอ้เฮียมึงว่าบ้านมันให้รอดเถอะเนี่ย ใช้แร่สีเนี่ยโอ้กูเข้ามาเย็นเจี๊ยบเนี่ยเย็นพื้นเนี่ยเย็นเท้าเนี่ยออกดิ
เออ
ไอ้เฮีย
สรุปมึงทำไม่ได้ใช่ไหม ฮะไอเอ ฮะอ้าว
ป้าไปฟาร์มให้เฮียไง
โอ้โหเฮียเขาไม่อยู่ครับมันมันว่างนะเฮียไปต่างจังหวัดมันหมอนะ
ไม่ว่าง
ฟาร์มวิวให้เฮียกับเฮียแล้ว
อ้าวมึงอยากอยู่ ปาร์ตี้ดีๆไหม
เอา
เออ
ก็จะทำให้เนี่ยฮัลโหล
เอาเอามันขึ้นเสียงใส่เราเว้ย
บอกแล้วมันเปลี่ยนไปเยอะมันไม่พอใจแล้วตั้งแต่มันได้เข้ามาเล่นนะกูบอกแล้ว นอกคนดูนอกตั้งแต่มันได้เข้ามาเล่นปุ๊บมันเปลี่ยนไปเลยเนาะ ไอ้มันเปลี่ยนไปแล้วกูบอกแล้ว กูบอกแล้วอย่าให้มันได้เข้ามาให้มันมันเป็นคนดูพอ พอมันเข้ามาเล่นปุ๊บมันเป็นอย่างนี้เลย เนาะ จริงจริงเห็นไหมดูดิ
เออ
คนดูถามอะไรแทบไม่ตอบอ่ะ แชทแทบไม่ตอบอ่ะเนาะ
เออเดี๋ยวนี้คือ
ในช่องแชทอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เข้ามาแชทแล้ว
ดูดิ
เดี๋ยวผมเปิดจอน้อยเล่นอยู่
เอา
เออลืมมาเอานี่นะ ตั้งแต่ได้ไปอยู่กับเฮียแล้วแม่งเอาใหญ่
ไปดูบ้าน หนึ่งพันสองร้อยเก้า ครับ สลัมใน Minecraft ของแท้ครับ
<laughs> ไอเดี๋ยวไอ้บ้านหนึ่งสองศูนย์เก้าอยู่ไหนวะรู้ปะ
ไม่รู้อ่ะ
คนดูบอกให้ไปดู
เออ
บ้านหนึ่งสองศูนย์เก้าหน่อยครับสลัมสลัมในไมค์ครับของเต้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปมาไปดู
ไอ้เหี้ย
พี่ว่ามา อุ้ย
สลัมในไมครับ
เฮียมามาเฮีย
จริงเหรอ
เฮียมามาดิ
หนึ่ง เอไปปูไปปูบ้านบ้านให้ดีๆดิเอาเป็นพื้นดีๆดิเอ
เออทำให้มันสวยๆอะเอ
ทางเดินใช่ไหมเฮีย
เออ
ทุกอันเนี่ยทางที่เราเดินกันเนี่ย ใช้เป็นบล็อกคอร์สอะบล็อกคอร์สบล็อกนรกอะดูดูหลุเนาะ
ใช่ใช่ โอ้โห
เฮ้ยลาพีช ไหน อุ้ยสวยอยู่นะ สวยอยู่นะ
โอ้โห
บ้านหรือศาลาจีนมันเนี่ย เหี้ย โอ้โหอย่างโลก ว่าแล้วศาลาจีนนี่เองนี่ เฮ้ยแต่นี่สวยนี่สวย
เออนี่สวย บอยเขาเปิดประตูให้ดูหน่อยดิ
บ้านหรือศาลาจีนเนี่ย เฮ้ยแต่แม่งสวยว่ะสวยนะ
เออสวยสวยนี่สวยจริงศาลา
เฮ้ยแม่งทำสวยว่ะ เฮ้ยนี่ทำสวยจริง ไอ้ดุยมันทำสวยอยู่เนี่ย
พี่คือที่หนึ่งของขยะวงการเกมทุกเกมนั่งหน้าเหอ
ใช่อู้แม่งมีกำแพงบ้านด้วย
เออไอสัตว์
เฮ้ยไอ้ดุยมีแผนที่ด้วยเว้ย
เฮ้ยอู้แผนที่บ้านเขาเลยเว้ยพี่เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเฟี้ยวจัด
แล้วบ้านเราอยู่ไหน
ไม่มีอันนี้เขาทำมาเฉพาะบ้านเขา แบบละแวกบ้านอะ
แต่ดูก็รู้ว่าจาก YouTube สวยอันนี้เต็มสิบให้ร้อยเลย ไอ้บ้านจีนอะ โอ้ยบ้านคนจีน โอ้มีพิพิธภัณฑ์วัวไข่ไก่โอ้แม่งรวมกันหมดเลย เดี๋ยวกูเจอวิชาอะไรจังงังเนี่ย ซี เอส เอ้ยเอ้ยคำสั่ง ฟิล์มคำสั่งเขาเรียกว่าอะไรวะเรียกเรียกเรียกนกเรียกเรียกสัตว์ซีอะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องน้องมันเอานี้ให้เว้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ็ม ซี เอ็ม ซี เพชรพี่ เอ็ม ซี พี อี ที เอส พี่
พี่พี่พี่น้องมาเอากิ้งก่าท้องให้อ่ะ
M C T P อะไรนะ
มันเอากิ้งก่าท้องให้อ่ะ
เฮ้ย M C อะไรนะ
เอ็ม ซี พี อี ที เอส พี่
เดี๋ยวกูใช้วิชามันกระโดดเดี๋ยว อุ้ยถัง L อันนี้มันคือตัวอะไรวะไอ้ดุ๋ยกิ้งก่า
กิ้งก่าเก็บไว้หายากหายากได้ไหมครับ
ใช่เหรอแล้วมันอยู่ในถังได้ไงวะ
ใช่ใช่ เขาเขาไอ้น้องเอามาให้อ่ะมันเก็บมามั้ง
อ๋อขอบคุณครับ
นี่ดิพี่พี่วางวางมาขึ้นหัวมาขึ้นหัวมา
สวยว่ะไอ้เนี่ยไอ้นี่สวยมันทำสวยอยู่เนี่ยดูดิ
ขึ้นหัวมานั่งหัวนั่งหัวมามันมีข้างบนอีกเว้ย
หนึ่งมาหนึ่ง
ดูดิไอ้เหี้ยคืออะไรวะไม่รู้เนี่ย ไอ้เหี้ย
อ๋อไอที่ปั๊มไม่โอหรือเปล่ากงสปาว
ไอ้น้อง
เฮ้ยไอดุ๋ย
ฮะ
พ่อมึงอะ
พี่ล่วงอ่ะ
ไม่มึงกดชิปมึงปล่อยลง
ตายปะ
ไม่ตายใส่เบาหยันนก
ใช่หรอน้องตอบไม่กล้าชนหรอมันอะ
โอ้โหเอ้ยเฮียมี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 ปลานยุทธด้วยเว้ยคนดู อันนี้เขาทำบ้านคนจีนใช่ไหมครับนี่คนดูหรือว่าไม่ยังไงวะเนี่ยดูดิ มีลานประลองด้วย ที่ทำสวยอยู่ว่ะ มึงมาประลองกับเขาใหม่ดิเผื่อมึงชนะน่ะไม่ดีหนีเขาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแล้วกันเดี๋ยววอวอทีเดียวผมแค่น้ำจิ้มให้น้องเขาเฉยไง
โอ้โหเขาออเดอร์ให้มึงไปสองตัว
ครับไปกับน้อง วัดได้น้องซ้อมได้น้อง
เอาค้อนมา
พี่พี่เราเราเราพิมพ์ในแชทแล้วบอกว่านี้ไหมแบบใครสร้างบ้านสวยแบบแต่เรามีของให้อะแต่จริงๆเราไม่ให้เขาอะพี่ดีพี่ว่าดีปะ
ไม่เอาเดี๋ยวเขาจะไม่เชื่อ
เอาเหรอ พี่ก็เอาให้เขาอันนึงดิใครสร้างสวยอะ
โอ้แผนเยอะจัดปืนสองนาน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรครับเฮ้ยอะไร ตะน้อง
แม่
ขโมยอะไรครับ
เล่นแผนกระสุนยังไม่แจก อ๋ออ๋อครับพี่ไม่แต่พี่บอกว่าจะให้เล่นแผนกระสุนยังไม่แจกกูเลยเหมือนเล่น
ขโมยอะไร
แม่งบอกจะให้กูเล่นแผน
อะไรขโมยอะไรครับของผม
บอสบอสจะจะให้กระสุนแจกจัดเลยแม่งแจกให้
ขโมย
น่ายิงจัด ตัวครับครับ
เออเห็นไหมกล่องเอนเดอร์ครับอันนี้ของพี่เขาเห็นไหมน้องมันบอกเลย
มึงอยากเลี้ยงไก่ปะเนี่ยกู
ถูกน้องถูกถูก
ยิงแม่ง
เนี่ยมันเป็นกล่องแบบนี้เนี่ยมันเป็นกล่องส่วนตัว ใครเปิดมันก็มีของเนี่ยเห็นไหมมันเป็นของแบบ เหมือนกระเป๋าส่วนตัว
เดี๋ยว
เอาบล็อกคอร์สอีกไหม สวยนะให้เมื่อกี้นะไอสาราจีนอะ หาทำบ้างดีกว่าวะ